สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เราก็ได้เผาเตาไส้กลางนะครับ หลังจากที่เราห่างหายกันมานานเลยนะครับ เนี่ยวิธีการเผาเตาไส้กลางนะครับ ก็จะโดยใช้เตาน้ำมันเก่านะครับ เผา จุดปล่อยน้ำมันแล้วเผาอยู่ในข้างล่างนี่นะเห็นไหม เปลวไฟพี่น้องเห็นไหม เราต้องใช้ฟืนครับ ใช้น้ำมันเก่าน้ำมันเครื่องนะครับ เผา แล้วพอติดปั๊บท่อกลางมันก็จะดูดขึ้นไปครับ เอาความร้อนไปสะสมอยู่ข้างบนเห็นไหม บนหัวเตาก่อน แล้วก็มันจะเริ่มไหม้จากข้างบนลงล่างนะครับ พี่น้องเห็นไหม ตรงนี้ยังจับได้นะครับเนี่ย ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับเนี่ยฮะ มันจะเริ่มไหม้จากข้างบนลงล่างมาเลยนะฮะ เห็นไหม นี่ถังใหม่ๆเลยครับ เพิ่งซื้อมาวันนี้นะฮะ ตอนนี้แก๊สเริ่มคายแล้วครับพี่น้อง เตาเริ่มมีการจุดติดของแก๊สแล้วครับ ตอนนี้เราได้ปิดพัดลมแล้วนะครับ ได้ปิดพัดลมแล้วครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องเรายังปล่อยลงอยู่นะครับ ปล่อยสักพักหนึ่งฮะ พอแก๊สติดดีๆ แล้วก็จะถอดสายน้ำมันเครื่องออก ปล่อยให้แก๊สเผาไหม้ในตัวของมันเองครับ คือเกิดการเผาไหม้ในถังนะครับ โดยท่อไส้กลางจะทำให้มันร้อนแล้วก็ถูกเนื้อไม้ ซึ่งเป็นกะลาครับ คายแก๊สออกมาตรงรูข้างล่างนะครับ ตรงรูข้างล่างนะฮะ มันก็จะติดเป็นแก๊สเผาไหม้ตัวเองไปนะครับ จนเปลวไฟนั้นหมด เราก็ถือว่าการเผาสิ้นสุดลงนะครับ จากเตาไส้กลางไม่รบกวนชาวบ้านครับ ควันแทบก็ไม่มีเลยนะพี่น้อง น้อยมาก นี่ก็มีน้อยนะครับ บรรยากาศโดยรอบของเราครับ เป็ดไก่ของเราก็เพียบครับ ไก่ดำภูพานเอ่ย เป็ดบาร์เบอรี่ก็มีนะครับเนี่ยฮะ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาครับที่จะให้อาหารแล้วครับพี่น้อง อยู่สักพักก็จะได้ไปเอาเศษอาหารมาให้เป็ดให้ไก่ครับพี่น้องเนี่ย นี่ไก่ดำภูพานของเราครับ เจ้าโต้ง อันนี้ไก่อะไรเนี่ย ไก่เปตงตัวใหญ่นะครับเนี่ย ดำเลยครับพี่น้อง ขนสวยน่ารักนะครับเนี่ย นี่ไก่ดำภูพานครับ สาย 2 ส่วนเตาไส้กลางของเราก็จะปล่อยให้มันเรื่อยๆอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวให้มันคายแก๊ส นี่ฮะ พรุ่งนี้คอยดูผลงานครับว่าจะเป็นเช่นไร การเผาไหม้จะดีแบบไหนครับ ที่สาเหตุการเผาแบบนี้ก็ว่ามันจะได้เนื้อไม้ เนื้อกะลาเยอะๆ เป็นแผ่นเป็นแผ่นเลยนะครับ ไม่เหมือนเตานี้นะครับ เตาที่เผาเจาะตูดเนี่ย มันจะได้เนื้อไม้น้อยครับ แต่คุณสมบัติของถ่านก็จะเป็นคาร์บอน 100% นะฮะ สามารถนำไฟฟ้าได้นะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นมีบางชิ้นที่เคยเผาเป็นบางชิ้น ถ้าไม่สุกก็จะไม่นำไฟฟ้านะครับพี่น้อง มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ แล้วแต่วัตถุประสงค์ในการเผาครับ แต่นี่เราเน้นเนื้อไม้ให้เยอะๆไว้ครับพี่น้อง แต่คุณสมบัติในการปิ้งย่างเหมือนเดิมครับ โอเคเหมือนเดิมนะ รับประกันดีครับ ครับ สวัสดีครับ